สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็เทคนิคให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาใช้งานเกี่ยวกับ Facebook Bot กันนะครับ โดยเครื่องมือในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ Botnoi นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับ botnoi dot ai นะครับ แล้วก็ เอ ไอ อีกหนึ่งตัวก็คือ ChatGPT นะครับ ในการ generate code Json ให้กับเรานะครับ แล้วเราจะมาทดสอบกันที่ Facebook นะครับ บอทตรงนี้เลย โดยในวันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามผมมาว่า พี่ครับผมอยากตอบกลับแบบ Line แบบส่งเออไม่ใช่ Line นะครับ เป็น Facebook Bot นะครับ เป็นแบบ Location นะครับ หรือว่าเป็น Flex Message นะครับ แต่เป็นของ Facebook นะครับ ไม่ใช่ของ Line นะครับ ผมจะสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการทำนะครับ แบบง่ายๆเลยที่จะใช้เจ้าตัว ChatGPT นะครับ เป็นตัวไกด์แล้วก็เขียน Json ให้กับเรานะครับ ในการทำก็ Botnoi เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาคีย์ prompt ก่อนเลยนะครับ อย่างแรก อันนี้ผมก็ถาม ChatGPT ไปว่าขอ template ข้อความการตอบกลับของ Facebook Bot นะครับ เขาก็พิมพ์กลับมานะครับ การตอบกลับมีคำถามทั่วไปเมื่อมีปัญหาปิดการสนทนานะครับ เขาก็ตอบบาบาบาแต่ว่าเขาไม่ได้ generate code ให้กับเรานะครับ ผมก็ถามต่อไปว่าขอโค้ดหน่อยจะนำไปใส่ custom payload นะครับ เพื่อให้ ChatGPT เนี่ยมันตอบตรงความต้องการของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือบอกไปเลยว่าเราจะไปใส่ custom payload นะครับ นี่ก็คือ custom payload ตรงนี้ เราจะเอามาใส่นะครับ ขอโค้ดหน่อย เขาก็จัดการให้เราเลยนะครับ อันนี้เป็นการต้อนรับนะครับ ก็เป็น text ธรรมดา สวัสดีค่ะ อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นการตอบกลับมีคำถามทั่วไป syntax ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนข้อความข้างในเฉยๆ ประกาศ type เป็น text นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน แค่เปลี่ยนข้อความนะครับ text เขาก็ generate ให้กับเราเลยนะครับ ผมก็ถามต่อไปว่า แล้วถ้าเป็นเนื้อหาที่เป็น location ล่ะ เมื่อมีผู้ใช้งานคลิกแล้วให้นำทางไปยังสถานที่ใช้งาน เอ้ยสถานที่ร้านค้าของเรานะครับ อ่าเขาก็จัดการสร้าง custom payload ที่เป็น template ให้กับเรานะครับ นี่ type template button นี่คือตำแหน่งร้านค้า แล้วก็คลิกปุ๊บก็ลิงก์ไปยัง location ร้านเราเลยนะครับ ถ้ามี longitude latitude ก็ให้ใส่ต่อท้าย ต่อท้าย slash ตรงนี้เข้าไป อ่าเขาก็บอกด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันในอย่างแรกนะครับ นี่ เอาเป็นอันแรกเลยนะครับ การต้อนรับ เราก็ copy JSON ไปนะครับ แล้วก็มาคลิก add ตรง object นะครับ เราสร้าง object แล้วก็ add JSON text แบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน type ตรงนี้เป็น Facebook แล้วก็วางโค้ดที่ได้จาก ChatGPT เข้าไปนะครับอ่ะนี่แล้วก็เราเราก็คลิก Save นะครับ เราก็ได้ Object มาใช้งานแล้วนะครับหนึ่งอันก็คือ JSON Text Object คืออะไรนะครับ <coughs> Object ก็คือวัตถุนะครับที่เราสร้างไว้ที่เดียวแล้วเราก็สามารถดึงไปใช้ได้หลายๆ ครั้งเลยนะครับ ได้ทุกครั้งเลย อันนี้คือ Object นะครับ obj ที่เราสร้างไว้ เมื่อเราสร้างแล้วเราสามารถดึงไปใช้ใน intent ที่ หนึ่ง intent ที่ สอง intent ที่ สาม intent ที่ สี่ ได้ทุกความต้องการทุก intent เลยนะครับ แบบนี้เลยเขาเรียกว่า object นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราไม่สร้าง object แบบนี้เราก็ต้องสร้างใน intent ที่ หนึ่ง ใน intent ที่ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ flexible นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้งานแบบ object ดีกว่านะครับอ่ะเมื่อเราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาสร้าง intent ใหม่หนึ่งตัว JSON text ตรงนี้เราก็อาจจะพิมพ์ไปว่าทดสอบ ทดสอบก็ได้นะครับอ่ะตรงนี้เราก็คลิก new นะครับ แล้วก็เลือกที่ object ตรงนี้ เลือกที่ object นะครับ แล้วก็ไปที่ payload อันล่างสุดนะครับ เราก็เลือกที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ครับ JSON text type เป็น Facebook นะครับ กด select เลย กด save ทีนี้เรามาทดสอบกันนะครับ ว่ามันจะตอบไหม ทดสอบ ได้เห็นไหมครับ ก็ตอบกลับมาแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณที่ต้องการช่วยเสริมอย่างไรดีครับอ่าก็ตามที่เรา train ไปนะครับ นี่ เป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็นำไปประยุกต์ใช้งานได้ต่างๆแล้วนะครับสำหรับ JSON ตรงนี้นะครับ แค่เรารู้วิธีการแล้วก็ template syntax ว่ามันสามารถตอบกลับยังไง เราก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อความได้นะครับ ในส่วน adapt ใช้ให้กับธุรกิจของทุกๆท่านนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้สอนไว้แล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในการเชื่อมต่อ Facebook Messenger เข้ากับ Botnoi นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองแบบ Location บ้างนะครับ Custom Payload Add ผมก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ Custom Payload กด Copy แล้วก็เป็น location location test นะครับ อ่ะ วางโค้ดลงไปปุ๊บ ก็เปลี่ยน type ตรงนี้เป็น Facebook ด้วยนะครับ กด save ทีนี้เรามาทดสอบกัน Location เลือก Object เหมือนเดิมครับ ไปโหลดแล้วก็ไปที่ Location Test กด Save อ่าทีนี้เรามาทดสอบกัน เห็นไหมครับ เราก็จะได้การตอบกลับที่เป็น เทมเพลตแล้วนะครับ สามารถคลิกเพื่อลิงก์ไปยังแผนที่ร้านเรานะครับ ถ้าเรามี longitude latitude เนี่ย เราก็สามารถใส่ต่อท้ายเข้าไปในโค้ดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูวิธีการเอา longitude latitude ไปใส่ใช้งานนะครับ ไปที่ Google Map นะครับ ผมสมมุติว่าเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวร นี่ครับ ผมก็คลิกขวานะครับ เราก็จะได้ longitude latitude มาแบบนี้นะครับ คลิกขวาที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ คลิกขวาปุ๊บ เราก็จะได้ lat long มาให้คลิกปุ๊บ เขาก็จะ copy ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็กลับมาที่ Object ของเรานะครับ เวลาแก้ไขเราก็กลับมาที่แก้ไข Object เดียว มันก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดที่เราเรียกใช้ไปนะครับอ่ะกลับแก้ไข ทีนี้ เราก็เอา location วางลงไป อ่ะแบบนี้เลย อ่าตามตัวอย่างเลยนะครับ แต่เขามี slash สองอันนะ ผมลองใส่ slash สองอัน กด save ทีนี้ลองทดสอบอีกหนึ่งทีนะครับ ในการเอา location แนบไปด้วยไอ้ longitude latitude แนบไปด้วยนะครับ มาไหมมาไหมยังไม่ลิงก์ไปยังมหาวิทยาลัยนะครับปึ๊บปึ๊บ slash เดียวนะครับ กด save ใหม่อ่ะก็ลิงก์มายังมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วครับนี่ก็ปักหมุดมาแล้วที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ปักมาเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อความตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาปรับแต่งได้เนี่ยนี่คือตำแหน่งร้านค้าของเรา นี่คือตำแหน่งของมหา มหาวิทยาลัย นี่คือตำแหน่ง มหาวิทยาลัย ของเรา อ่ะแบบนี้ก็ได้ กดเซฟไปนะครับ นี่คือตำแหน่งมหาวิทยาลัยของเรา อ่ะ เรียบร้อย คลิกเข้ามา มันก็จะปักมายังมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เรียบร้อย อ่ะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการใช้งาน เอ ไอ นะครับ ให้เข้ากับธุรกิจกับเรา แล้วก็ adapt ใช้เข้ากับ ร้านค้าของเรานะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในส่วนของ Facebook Bot นะครับ โอเคนะครับ เนื้อหาในวันนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ